และท่านจรชนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแด่ในแฟรงค์เป็ดเกมครอนศูนย์ศูนย์เจ็ดสเปกเตอร์องค์กรลับกับพยัคฆ์ร้าย
สวัสดีครับกับผมรพบัญญาได้ออกตรวจพื้นที่บริเวณรอบโรงงานพบว่าเหตุการณ์ปกติครับ
ช่วงเวลา คุณไม่นอนเลยเหรอครับ
ว่าผมทำโอที
ทำโอทีด้วยดีครับ
ก็เพราะพวกคุณคิดกันแบบนี้คุณถึงได้เป็นพนักงานกันอยู่อย่างนี้ไง พวกคุณทำงานที่นี่มีความสุขกันดีหรือเปล่าครับ มีครับ เสียงขยันขันแข็งดูเหมือนว่าอยากจะได้อะไรสักอย่าง ผมขอถามคุณสักนิดหนึ่งในหนึ่งปีมีกี่วันครับ สามร้อยหกสิบห้าวันครับ แล้วหนึ่งวันมันมีกี่ชั่วโมง ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ แล้วภายในวันหนึ่งพวกคุณทำงานกันกี่ชั่วโมง แปดชั่วโมงครับ นั่นแสดงว่าแปดชั่วโมงนั้นเท่ากับคุณทำงานหนึ่งในสามของวัน แสดงว่าในหนึ่งปีคุณก็แค่ทำงานหนึ่งในสามของปีมันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองวัน แล้ววันอาทิตย์พวกคุณทำงานกันไหม
หนาวกายและน้องพอประทังแต่หนาวความหลังมันฟังหัวใจ น้ำบอกให้ที่ทอดผู้บ่าวไปบอกเขาอยากเห็นใจรีบกลับมาใหม่โปรดเห็นใจสาวไว้ในใจผู้บ่าวหนาวกายน้องถึงบ่มี ผ้าห่มขอได้นอนแนบข้าง น้องก็อยู่เป็น น้ำตา น้องย้อยเป็นย้อยย้อยยำยามใจเป็นทางน้อยน้อยน้ำตา ย้อยประเทศนา ลำพูกระดึงเขตเมืองเลย